ในคลิปนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับก็ศึกดวลข้ามเซิร์ฟของเซิร์ฟจีนในรอบชิงแล้วนะก็เป็นการเจอกันระหว่างคุณพันช์นะครับเจอกับคุณนารุโตะนะเรามาดูฝั่งคุณพันช์ก่อนเลยกัน พลังถึง 127 ล้านนะครับตัวละครอย่างนกฟีนิกซ์นะแฟลชประกายแสงกาโลปู่แฟงโกคิสึเจ้าเกลิกุนชุบนะครับก็เป็น 5 ดาว 5 ดาวม่วงทั้งทีมนะครับแล้วก็เป็นเลเวล 120 นะซึ่งเขาเนี่ยเป็นแชมป์รอบที่แล้วด้วยนะครับฝั่งคุณนารุโตะนะครับพลังถึง 99 ล้านตัวละครอย่างกาโลแฟลชประกายแสงนกฟีนิกซ์อะตอมิกโกเคสึและก็เจ้าเกลิกันชุบนะครับ5ดาว 5 ดาวม่วงทั้งทีมเหมือนกันและเขาเนี่ยเป็นเลเวลถึง 126 นะครับก็มีการนำตัวละครอย่างเจ้าอะตอมิกเนี่ยมาด้วยนะครับอาจจะเป็นตัวละครแก้ทางเลยก็ว่าได้นะต้องมาลองดูนะครับว่าการไม่มีแฟงเนี่ยจะเก่งขึ้นไหมนะฮะ มาเปิดมานะครับก็เป็นตัวละครอย่างแฟดเนี่ยได้เปิดก่อนเลยนะครับไปเลยครับ ulti ของแฟดประกายแสงฝั่งคุณพัชนะฮะเปิดไปก่อนครับ8ล้าน9นะครับแฟดประกายแสงโดน damage เพิ่มเติมไปนะครับแล้วก็มีการ buff ลมหลีกให้กับตัวละครอย่างโกเคสึด้วยนะ เอาเลยครับฝั่งคุณนารุโตะสวนกลับมาบ้างนะครับโจมตีเข้าไปเหมือนกันจากนั้นนะครับก็มีการ buff จากเจ้าโกเกสึเข้ามาครับ ulti มาก่อนเลยนะครับและเจ้าแฟดประกายแสงเนี่ยโดน1ท่านผู้ชมหลบหลีก 70% เนี่ยโหดเกินไปนะฮะฝั่งของคุณนารุโตะขึ้นมาเหยียบบ้างนะครับแฟดของคุณพัสเนี่ยก็โดน1เหมือนกันนะครับหลบหลีกโคตรเยอะฮะ โจมตีไม่เข้านะครับ เนี่ยโจมตีไม่โดนแฟดอีกแล้วนะครับแฟดหลบหลีก 70% เนี่ยโหดมาก นะโจมตีเข้ามาครับรอบนี้เข้าอยู่นะ ไปครับฝั่งคุณพัสนะครับได้ต่อยไปจากปู่บอมนะครับโจมตีปกติไปนะ โอเคจากนั้นนะครับเป็นตัวละครอย่างอะตอมิกนะครับมาฮะปิดเกตล้อเลือดของเจ้านกฟีนิกซ์ไปก่อนครับจากนั้นได้ปาดรอบ2ครับ buff เข้าไปนะครับแฟดโดน1อีก1ครั้งนะครับกับการหลบหลีกโคตรโหดท่านผู้ชม ไปฮะเจ้ากาโร่ได้เกาปล่อยพลังเข้าไป31ล้าน damage นะครับแรงมากจากฝั่งคุณพัสนะครับนี่ขนาดเป็น turn แรกที่ยังมีการลด damage อยู่นะเนี่ยกาโร่ตามไปเกาอีก18ล้าน damage นะครับโอ้โหเกาทีมีหายเหมือนกัน แรงจัดๆนะฮะ ไปครับบึบกลับมา1ครั้ง14ล้าน damage นกฟีนิกซ์เข้ามาตีหน้าเจ้ากาโร่ไปที่5ล้าน1นะครับจากนั้นใน turn ที่2เนี่ยมาต่อกันแล้วฮะไปครับ ulti ของแฟลชประกายแสงครับขึ้นไปถึง25ล้าน damage นะครับระเบิดใส่แฟดโดน1อีกแล้วครับโอ้โหหลบหลีกดีจัดฮะฝั่งคุณนารุโตะขอสวนหน่อยแล้วกันฮะปาดลงมานะครับ โดนใครมั่งโอเครอบนี้เข้าแฟดอยู่เหมือนกันนะฮะ จากนั้นครับโกเกสึฝั่งคุณพัชนะครับขอเหยียบหน่อยครับแฟดหลบหลีกอีกแล้วนะครับโอ้โหหลบหลีกดีจัดเลยครับแฟดประกายแสงร่าง2ครับโหดมากแล้วก็เหยียบครับแฟดประกายแสงหลบหลีกอีกแล้วฮะท่านผู้ชม โอ้โหโหดจัดครับตัวละครยังแฟดเนี่ย buff ไปก่อนครับเจ้าเกลิกันชุบนี่ครับกาโลตามไปเกา6ล้านครับเกลิกันชุบฝั่งคุณนารุโตะเนี่ยก็เจ็บหนักเหมือนกัน มาครับ ulti จากเจ้าเกลิวกันชุบลงมา1ครั้ง16ล้าน damage เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับจากนั้นครับหมัดของปู่แฟรงค์มาแล้วครับง้าง1ครั้งครับพายุหมุนขึ้นลงมา1ครั้ง35ล้าน damage ไปก่อนครับจากนั้นปู่บอมตามไปปั่น combo อีก18ฮะโอ้เข้าสู่มือท้อไปถึง5ตัวเลยนะครับกาโลตามไปเกา20ล้านผู้ชม กาโลก็เกาแรงเกินครับจากนั้นครับอะตอมิก ulti เข้าไปนะครับแต่ว่าปู่แฟรงค์เนี่ยโดน1นะเมื่อกี้นะหลบหลีกติดนะครับแล้วก็โดน1อีก1ครั้งนะครับ <laughs> ปู่แฟรงก์ก็ติดรัวๆเหมือนกัน นี่ครับบึบกลับไปบ้างครับจากนั้นครับกาโลของฝั่งคุณพัสนะครับเกาปล่อยพลังไป38ล้าน damage ใส่เจ้านกฟินิกซ์เน้นๆนะครับนกฟินิกซ์เนี่ยถึงกับตายลงไปแต่ว่ายังมีตายเกิดอยู่นะกาโลเข้ามาเกาใส่ปู่แฟรงค์ครับก็เข้าสู่วิทอพิเศษเหมือนกันเอาเลยครับต่างฝ่ายต่างเข้าสู่วิทอพิเศษกันนะ นี่ครับนกฟินิกซ์ครับกระพือปีกเข้าไป ฝั่งของคุณนาโตะก็เกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับกระพือปีกนกฟีนิกซ์เนี่ยยังไม่ได้ ulti เลยนะยังไม่ได้คาบเลยนะครับ โอเคต่างคนต่างเกานะฮะ มาใน turn ที่3นะครับ damage ของแฟลชประกายแสงจะขึ้นขนาดไหนนะครับ ulti ลงมา46ล้าน damage นะครับและก็ติด1อีกแล้วครับแฟลชประกายแสงฝั่งคุณนารุโตะนะครับ โอ้โหแฟลชประกายแสงแบบหลบหลีกดีมากอะ ulti เข้ามาครับฝั่งคุณพาสเนี่ยก็โดน1เหมือนกันนะครับแฟลช หลบหลีกดีมากนะเพราะแฟลชเนี่ยเวลา ulti นะครับมันจะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับเป้าหมายหลักด้วยนะและก็เหยียบมาติด1ทั้ง2ตัวนะครับหลังจากแฟลชประกายแสงเนี่ยมีการ buff ให้กับตัวหลังด้วยนะ โอ้โหโหดจริงฮะ แล้วก็เหยียบลงมาครับโอ้โหรอบนี้โดนเต็มๆครับโอ้ปู่แฟงไป4 stack แล้วท่านผู้ชม โอ้ปู่แฟง4 stack นะครับโหดเกิน มาครับ ulti ของเจ้าเกลิกันชุบ48ล้าน damage แล้วนะครับโอ้โหใช่ตัว sup เหรอเนี่ย โอ้ damage เลยนะครับเกลิกันชุบเนี่ยแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับมาครับฝั่งคุณนาโตะ22ล้าน damage นะครับปู่แฟงนี่ก็หลาย stack เหลือเกิน จะตายตอนไหนครับ โอ้โหกาโลตามไปเกา25ล้าน damage นะครับกาโลฝั่งคุณนาโตะก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งครับอะตอมิกเข้ามาปาดครับจากนั้นก็ได้ ulti ต่อเลยครับแล้วก็ปาดเข้าไปครับปู่แฟงติดหนึ่งครับหลบหลีกทำงานไงโอ้โหโหดจัดครับตอนนี้ จากนั้นครับกาโลได้ไป ulti ใส่แฟตติดหนึ่งครับโอ้โห ตีไม่เข้านะครับหลบหลีก 70% มันโหดเกินเนี่ย <laughs> หลบหลีกดีมากท่านผู้ชม นี่ฮะมันเลยเป็นตัวละครที่ติด meta แทนตัวละครอย่างคิงนะครับ damage ก็แรงนะครับแล้วก็หลบหลีกโคตรโหดยืนโคตรนานน่ะ ไปครับแฟลชประกายแสงครับขอ ulti อีกหนึ่งครั้งครับ32ล้าน damage นะครับนกฟีนิกซ์ก็หายไปแล้วนะครับ โอ้เกมลิงชุบก็หายเหมือนกัน มาฝั่งคุณนารุโตะขอสวนคืนบ้างแล้วกันครับสวนกลับมา25ล้าน damage นะครับกาโลตามไป97ล้าน damage นกฟีนิกซ์ของฝั่งคุณพัสเนี่ยก็ตายลงไปเหมือนกันนะครับไม่ท้อเนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นครับโกเคสึเหยียบเข้ามานะครับโอ้โหทะลุเฉยเลยฮะกาโลตามไปเกาครับเรียบร้อยครับแฟลชประกายแสงหายไปแล้วครับโกเคสึขอเหยียบหน่อยครับติดหนึ่งกับแฟลชประกายแสงอีกหนึ่งครั้งครับแต่ว่าโดนระเบิดเข้าไปฮะ โอ้โหโหดมากครับ จากนั้นนะเจ้าเกเรกันชุบ ulti ลงมา12ล้าน damage นะครับกาโลกี่ stack แล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมมองไม่ชัด แต่ว่าแฟรงค์ได้โจมตีขึ้นไปก่อนนะครับ31ล้าน damage โอ้โหกาโลกับอะตอมิกหายไปครับเหลือแต่ตัวละครอย่างเจ้าโกเคสึร่าง2นะผู้ชม โอ้โหแทบจะไม่ไหวเลยครับจากนั้นครับกาโลครับขอปล่อยพลังเข้าไป16ล้าน damage นะครับกี่ stack นะ โอ้โห5 stack นะครับกาโล5 stack ไปแล้วครับใครจะเอามันลงฮะฝั่งคุณพันยังเหลือครบๆอยู่เลยนะครับโอ้โหกันตาย5เม็ดฮะ แล้วแฟลชประกายแสงเนี่ยก็ buff หลบหลีกรัวๆเลยครับ โกเกสึได้เหยียบกลับคืนมาบ้างนะครับ34ล้าน damage นะฝั่งคุณนาโตะจะแย่เลยครับกาโลไปเกาออกมาจากไม่ท้ออีกหนึ่งครั้งครับจากนั้นเจ้าเกเรกันชุบก็ขอฮิวหน่อยแล้วกันนะ เรียบร้อยครับ buff damage ขึ้นมาอีก 200% ครับโปแฟงจัดหน่อยลูกไป ulti ของแฟงโดนลงมาครับโอ้โหไม่น่าจะไหวฮะ โปบอมตามมา combo อีกหนึ่งครั้งครับการ buff ของแฟตหมดหรือยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะไม่ได้มีการตายแล้วนะครับโอ้โหโดนไปครับเรียบร้อย จบครับเป็นคุณพัสนะครับที่เป็นฝ่ายชนะไปนะเราไปดูในนี้ดีกว่านะครับของโหมดใหม่ท่านผู้ชมว่าคุณพันเนี่ยพลังเท่าไหร่วะ นี่ครับคุณพันนะพลังเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูกันในโหมดใหม่นะครับว่าคุณพันเนี่ยมีพลังขนาดไหนนะครับในโหมดที่มันเอามาหลายๆทีมอะ เนี่ยโหมดใหม่ตรงเนี้ย คุณพันน่าจะติดอยู่นะ ขอดูหน่อยแล้วกันนะคุณพัชอยู่อันดับที่เท่าไหร่โอ้เนี่ยอันดับที่9ครับท่านผู้ชม พลัง269ล้านนะโอ้โหนี่ขนาดคุณพันนะครับพลังยังอยู่ที่269ล้านนะไอ้พวกอันดับ1พลัง400 500ล้านนี่แม่งโหดมากนะ โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ